ตั้งใจ เจริญภาวนา เพราะว่าทุกท่าน ตั้งใจปฏิบัติ อยู่ในศีล คือพระวินัยพุทธบัญญัติอยู่แล้ว โยมก็เป็นที่ทราบกัน อยู่ในศีลห้าศีลแปด ตั้งใจปฏิบัติ อบรมกายวาจาให้สงบเรียบร้อยดีไม่มีโทษ แล้วก็ตั้งใจอบรมจิต เจริญภาวนาธรรมซึ่งประกอบด้วย สองขั้นตอน ตอนที่หนึ่งเป็นสมถภาวนา ภาวนาโดยความหมาย ก็หมายถึงการอบรมจิตใจ พัฒนาจิตใจให้สูงขึ้น การพัฒนาจิตใจให้สูงขึ้น เป็นไปตามขั้นตอน ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงปฏิบัติได้ผลมาแล้ว และก็ได้ เป็นตัวอย่างในการปฏิบัติ นำคำสอนของพระองค์ ที่ได้ตรัสรู้ไว้ดีแล้ว มาแนะนำสอน เวไนยสัตว์ ให้ปฏิบัติตามขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่ง ก็คือการรักษาศีล ให้กายวาจา สงบ มีผลถึงเจตนาความคิดอ่าน ทางใจ ที่จะให้สงบระงับ จากการกระทำบาปอกุศล หรือเรียกว่าความชั่วทั้งปวง และอบรมจิตให้สงบให้ตั้งมั่น เมื่อจิตใจตั้งมั่นถึงขั้นเป็นเอกัคคตาจิต เป็นอันว่า จิตใจจะบริสุทธิ์ผ่องใส จากกิเลสนิวรณ์เครื่องกั้นปัญญา ได้แก่ถีนมิทธะความง่วงความขี้เกียจ วิจิกิจฉาความลังเลสงสัยในแนวทางปฏิบัติต่อไป ว่าสมาธิเกิดแล้ว มีธรรมเครื่อง กำจัดกิเลสนิวรณ์เครื่องกั้นปัญญา เป็นคุณเครื่องชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ด้วยการข่มกิเลส แล้วก็อาศัยจิตใจ ที่บริสุทธิ์ผ่องใสนี้ พิจารณาเห็นสภาวะธรรมตามธรรมชาติที่เป็นจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เบญจขันธ์รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เป็นธรรมชาติไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ซึ่ง พระพุทธองค์ ได้ทรงปฏิบัติ ได้เข้าถึงคุณธรรมที่บริสุทธิ์ผ่องใส ด้วยเห็นโทษ ของกิเลสนิวรณ์เครื่องกั้นปัญญา ก็อบรมจิตให้สงบให้ตั้งมั่น ผ่องใสจากกิเลสนิวรณ์เครื่องกั้นปัญญา เป็นอันดับที่สองจาก ทรงอบรม กายวาจา และถึงเจตนาความคิดอ่าน ที่สงบตั้งมั่น ให้ผ่องใสควรแก่งาน แล้วเจริญปัญญาเห็นแจ้งในสภาวธรรม และอริยสัจธรรมตามความเป็นจริงนั้น พระองค์ทรงปฏิบัติเข้าถึง กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตและธรรมในธรรม คำว่าเข้าถึงนะมีอยู่แล้ว เบญจขันธ์นะส่วนหยาบนะเบื้องต้น เป็นคุณเครื่องหรือเป็นธรรมชาติเครื่องหรือใช้เป็นเครื่อง พิจารณาสภาวธรรม ให้เห็นตามธรรมชาติที่เป็นจริง ก็ อบรมจิตให้สงบให้ตั้งมั่นยิ่งขึ้นไปอีก ให้ผ่องใสจากกิเลสนิวรณ์เครื่องกั้นปัญญา เมื่อผ่องใสจากกิเลสนิวรณ์เครื่องกั้นปัญญา ธรรมอันเป็นคุณเครื่องชำระจิตใจให้ผ่องใส มีวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตา นั่นก็บังเกิดพร้อมขึ้นมาเพื่อกำจัดกิเลสนิวรณ์เครื่องกั้นปัญญา แต่เมื่อพระองค์ทรงปฏิบัติต่อไป ถึงศีลวิสุทธิ หมดจด บริสุทธิ์กายวาจา ไปถึงเจตนาความคิดอ่านทางใจ เป็นที่ตั้ง นำไปสู่การปฏิบัติไปถึง จิตตวิสุทธิ จิตใจก็บริสุทธิ์ผ่องใสจากกิเลสนิวรณ์เครื่องกั้นปัญญา และก็นำไปสู่ทิฏฐิวิสุทธิ ความหมดจดแห่งความเห็น ว่า เบญจขันธ์เป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ซึ่งทั้งรู้ทั้งเห็นไปในตัวเสร็จ และพระองค์ก็ปฏิบัติสืบต่อไป โดยอาศัยคุณธรรม จาก พระทัยที่บริสุทธิ์ก็คือกายมนุษย์ละเอียดนั่น บริสุทธิ์ตั้งมั่น ผ่องใสจากกิเลสนิวรณ์เครื่องกั้นปัญญาปฏิบัติเข้าถึงคุณธรรม ในระดับเทวธรรมพรหมธรรมแม้อรูป ทรงปฏิบัติผ่านหมดแล้วครับ และ ในที่สุด ถึงธรรมกาย ที่จะนำไปสู่ การเข้าถึงรู้เห็นและเป็น พระนิพพานธาตุ ที่เข้าไปรู้ไปเห็นอายตนะพระนิพพาน ที่สถิตอยู่ของพระนิพพานธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันต์ขีณาสพ ผู้ดับขันธ์ปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ พระนิพพานธาตุนั้นก็คือธรรมกาย เป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ทรงคุณธรรมเป็นอสังขตธรรม ไม่ประกอบด้วยปัจจัยปรุงแต่ง พระองค์ทรงเห็นชัดเจนว่าอ๋อ ธรรมนี้แหละณทิตัสสะอัญญัตถตังปัญญายติเมื่อตั้งอยู่ไม่ปรากฏความแปรปรวน ณวโยปัญญายติไม่ปรากฏความเสื่อมสลายณอุปโทปัญญายติไม่ปรากฏความเกิดใหม่ เมื่อพระองค์ปฏิบัติได้เข้าถึง ได้ทั้งรู้ทั้งเหตุและทั้งเป็นธรรมชาติดังกล่าว จึงเข้าถึงอายตนะพระนิพพาน ที่สถิตอยู่ของพระนิพพานธาตุ คือธรรมกายตรัสรู้ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์ขีณาสพเจ้า ผู้ดับขันธ์ปรินิพพาน คือตายจากเบญจขันธ์ดับขันธ์ปรินิพพานก็ดับรอบ ดับรอบก็คือ ดับทั้งเบญจขันธ์ ดับทั้งกิเลส นั่นเรียกว่าดับรอบ ธรรมกายที่บริสุทธิ์ปรากฏในอายตนะพระนิพพาน ที่สถิตอยู่ของพระนิพพานธาตุ ของพระอรหันต์ขีณาสพของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระปัจเจกพุทธเจ้า ที่ดับขันธ์ปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ เห็นประทับอยู่ที่นั่นทั้งหมดนั่นแหละ จึงนำมาสอนเรา ทั้งๆที่พระองค์ทรงพระชนชีพอยู่ ว่าธรรมกายโยอิติปิ เราตถาคตคือธรรมกาย ไม่ใช่เบญจขันธ์ พระมกายโยอิติปิเราตถาคตคือกายพิเศษ พระมกายโยน่ะ เป็น กายที่ประเสริฐ ที่บริสุทธิ์ ก็คือธรรมกายนั่นแหละเป็นสภาพเที่ยง ถึงบรมสุขอย่างถาวรเมื่อ ละ สัญโยชน์ เบื้องต้นเบื้องกลางเบื้องสูงได้หมดสิทธิ์ คงแต่ธรรมกายตรัสรู้ ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพระปัจเจกพุทธเจ้า และตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้า ของพระอรหันต์ขีณาสพเจ้า ที่ดับขันธ์คือตายเบญจขันธ์ตาย ต่างสถิตอยู่ ในอายตนะนิพพานนั่นแหละ เมื่อไปรู้ไปเห็น ก็ ทรงทราบ และก็ปฏิบัติ ตามรอยบาทพระพุทธองค์ ส่วนพระอรหันต์ขีณาสพหรือพระอริยสงฆ์พระอริยเจ้า ก็ปฏิบัติเพื่อเข้าถึง ธรรมกายซึ่งเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ตามรอยบาทพระพุทธองค์ ปล่อยวางอุปทานในเบญจขันธ์ได้ ดำรงอยู่ในธรรมกายตรัสรู้ ตามรอยบาทพระพุทธองค์ เมื่อดับขันธ์ก็ปรินิพพาน เรียกว่าดับรอบเหมือนกัน ธรรมกายที่บริสุทธิ์ก็สถิตอยู่ในอายตนะนิพพานนั้นนั่นแหละ ให้ ผู้ปฏิบัติ เข้าถึงธรรมกาย สามารถปฏิบัติเข้าถึงไปรู้ไปเห็นได้ ได้เห็นตัวอย่าง แล้วก็ปฏิบัติตามรอยบาทพระพุทธองค์และหรือ ตามรอยบาทพระอรหันต์ขีณาสพเจ้า ผู้ดับขันธ์ปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ ที่ปรากฏเห็น ธรรมกายตรัสรู้ของท่าน ทั้งตรัสรู้เป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ตรัสรู้ตามสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ดับขันธ์ปรินิพพานแล้ว ก็อยู่ในอายตนะพระนิพพานสถิต สงบ บริสุทธิ์ผ่องใส เป็นสุขถาวร ในอายตนะนิพพานนั้นและจึง มาสอนเรา นี่เป็นตัวอย่างที่ใครปฏิบัติได้ถึงธรรมกาย ก็จะสามารถปฏิบัติ เข้าถึงรู้เห็นไปถึงอายตนะนิพพาน ให้เป็นตัวอย่างที่ได้ทั้งเห็นและทั้งรู้ เป็นพยานให้เราตั้งใจศึกษาสัมมาปฏิบัติตาม แต่การปฏิบัตินั้นละกิเลสที่ไหน ละกิเลสที่ใจ จริงอยู่ การกระทำทางกายทางวาจา ก็เป็นเหตุให้เกิดกิเลสตัณหาอุปาทาน และก็เป็นตัวให้กิเลสพึ่งพิง ทั้งกายวาจาและใจ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติ เพื่อเข้าถึงอายตนะนิพพานและถึงพระนิพพานธาตุ ตามรอยบาทพระพุทธองค์ ก็ปฏิบัติเพื่อเข้าถึงธรรม นำไปสู่ความพ้นทุกข์อย่างถาวรก็คือธรรมกายนั่นแหละ ซึ่งเป็นอสังขตธรรม ณทิตัสสะอัญญัตถตังปัญญายติ เมื่อปรากฏ เมื่อตั้งอยู่แล้วบรรลุแล้ว ก็ตั้งอยู่อย่างนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงณทิตัสสะอัญญัตถตังปัญญายติณวโยปัญญายติไม่ปรากฏความเสื่อมสลายณอุปโทปัญญายติไม่ปรากฏความเกิดใหม่ คุณลักษณะรวมเบ็ดเสร็จเรียกว่าอสังขตธรรม นี่แหละครับธรรมกายตรัสรู้ ตามรอยบาทพระพุทธองค์ มีคุณลักษณะเช่นนี้ เราศึกษาสัมมาปฏิบัติก็ปฏิบัติตาม ว่า กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตและธรรมในธรรม ที่เป็นเบญจขันธ์นะ ประกอบด้วยปัจจัยปรุงแต่งด้วยธาตุและขันธ์ นี่เป็นโครงสร้างที่สำคัญ สำหรับเบญจขันธ์นั่น ก็เป็นสภาพไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา จึงปฏิบัติเข้าถึงธรรมที่บริสุทธิ์ พ้นจากความเป็นเบญจขันธ์ ชื่อว่าธรรมกาย หรือ อีกคำหนึ่งที่ใช้ประกอบกันคือพรหมกาย และหรือ ที่เรียกว่าธรรมพูด หรือพรหมพูด ของที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและหรือพระปัจเจกพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ดีแล้วก็ เอามาบอกเรา เราก็ตั้งใจศึกษาสัมมาปฏิบัติตาม โดยการเข้าถึงรู้เห็นและเป็นคุณธรรมในระดับต่างๆในระดับมนุษยธรรมเข้าถึงกายมนุษย์ละเอียดเอากายมนุษย์ละเอียดปฏิบัติเข้าถึงเทวธรรม ถึงกายทิพย์กายทิพย์ละเอียดเอากายทิพย์ละเอียดปฏิบัติเข้าถึง รูปพรหมรูปพรหมละเอียดอรูปพรหมอรูปพรหมละเอียดไปเป็นลำดับปล่อยวาง คุณธรรมเหล่านั้นไปตามลำดับสักแต่ว่ารู้เห็น และสักแต่ว่าเป็น ก็ปรากฏอยู่ในจิตใจนั้นแล้ว ตั้งใจละวางก็เข้าถึงธรรมกาย อาศัยธรรมกายนั่นแหละปฏิบัติต่อไปจนถึงละสัญญชน์ได้ ถึงอายตนะนิพพาน ก็สถิตถาวรอยู่ในอายตนะนิพพาน ยังมีชีวิตอยู่ชื่อว่าสอุปาทิเสสนิพพานธาตุ แปลว่าถึงพระนิพพานธาตุที่ยังประกอบด้วย อุปาทิก็คือเบญจขันธ์ และก็เมื่อดับขันธ์ปรินิพพาน ก็ปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุเป็นพระนิพพานธาตุคือธรรมกายตรัสรู้ล้วนๆ เบญจขันธ์ก็ทิ้งเอาไว้แตกทำลายไปแล้ว นี่เรียกว่าอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ นี่แหละ เป็นธรรมที่เราพึงปฏิบัติที่บุรพาจารย์ท่านปฏิบัติอยู่แล้ว โดยตั้งใจไว้ที่จุดเล็กใสศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกาย เข้าถึงกายในกายที่บริสุทธิ์ผ่องใสปล่อยวางกายเดิมไปเรื่อยๆจนถึงธรรมกายที่บริสุทธิ์จนถึงอายตนะนิพพาน แล้วก็ สติปัญญารู้เห็น ว่าเบญจขันธ์ทั้งหลายเป็นสภาพปัจจัยปรุงแต่ง จึงต้องเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยจึงไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามันได้ทั้งรู้ทั้งเห็นไปหมดก็ปล่อยวางไป ปฏิบัติเข้าถึงรู้เห็นและเป็น ธรรมชาติที่บริสุทธิ์ผ่องใสไปจนถึงธรรมกายถึงพระนิพพาน และถึงอายตนะนิพพาน ก็จะเข้าใจ แนวทางการศึกษาสัมมาปฏิบัติตามทางสายกลาง โดยปริยัติหมายถึงอริยมรรคมีองค์8โดยปฏิบัติ เข้าสู่กลางของกลางกำเนิดธาตุธรรมเดิม จึงจะเข้าถึงคุณธรรม ที่บริสุทธิ์ในระดับมนุษยธรรมปฏิบัติต่อไปให้ถึงเทวธรรมพรหมธรรมอรูปพรหมปล่อยวางให้หมดก็จะถึงธรรมกายสุดละเอียดก็จะถึงอายตนะนิพพาน นี่เป็นพยานรู้เห็นได้อย่างนี้ตั้งใจปฏิบัติต่อไปนะครับ ไม่ต้องลังเลสงสัยใครได้เท่าไหร่ดำเนินไป และถึงเวลาถึงเองเป็นเองนะครับถึงเวลาถึงเองเป็นเองเมื่อ ธาตุธรรมเห็นจำคิดรู้หรือบุญกุศลของเราแก่กล้าไปเป็นลำดับก็ถึงเองรู้เองเห็นเองเป็นเองครับ เอาละครับขออนุโมทนาและก็ขอบพระคุณที่ฟัง ก็ตั้งใจ ปฏิบัติสืบต่อไปครับ ในขั้นสมถะ และถึงกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตและธรรมในธรรม ที่บริสุทธิ์ผ่องใสถึงธรรมกาย ถึงอายตนะนิพพานไปเป็นลำดับ นิมนต์ครับ